ท่านที่เกิดลัคนาราศีมังกร ครึ่งปีหลัง สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาจะเป็นอย่างไร ชาวราศีมังกรเนี่ยปกติไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆ จะเป็นราศีตรงไปตรงมาแรงๆ ปากร้ายใจดี เป็นคนอนุรักษ์นิยม เป็นคนโบราณ กินอะไร กินแบบนั้น ข้าวผัดกะเพรากุ้ง ข้าวผัดกะเพราเนื้อนะ ต้มยำ หรืออะไรยังไงมันก็กินอยู่อย่างนั้น กี่ปีกี่ชาติมันก็ไม่เบื่อ รักใครก็รักจริง อกหักก็อกหักจริง ต่อมาชีวิตตอนนี้ สิงหาถึงธันวา ดูจากดวงชะตาแล้ว พอดูมังกรเนี่ยต้องดูดาวประจำตัว ดาวประจำตัวของมังกรเนี่ยคือดาวเสาร์ คือดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรเนี่ยเดินถอยหลังหรือช้ากว่าโลกของเรา ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มิถุนาถึงเมื่อไหร่ ยี่สิบสี่ ตุลา เสาร์พักดีหรือร้าย ดีก็ได้ร้ายก็ได้ มันทำให้คนเกิดราศีมังกรมีสภาพดังต่อไปนี้ เบื่อเซ็งหมดแรงอ่อนกำลัง น้อยใจ เบื่อหมดแรงเซ็งเป็ดเป็นเงี้ย แล้วหลังจาก ยี่สิบสี่ ตุลาเป็นไง จะมีโอกาสอันยิ่งใหญ่สำเร็จทุกประการ เพราะฉะนั้นมันเห็นชัดว่าคุณที่เกิดในราศีมังกร จะเฉาเหงาหงอง มิถุนาก็ได้สิงหากันยา ยี่สิบสี่ ตุลาหลังนั้นดวงพลิกฟื้น หลังจากราหูย้ายพลิกฟื้นมีกำลังวังชา เรื่องการเรียนการงาน คุณที่เกิดในราศีมังกรจะเห็นได้ว่ามีเพื่อนมาชักจูงชักชวนไปในทางที่เสียเวลาเวลา ตั้งสติกลับคืนมาตั้งใจไหม แต่หลังจาก สิบเจ็ด ตุลาคมราหูย้ายเรียนจะปลอดโปร่งสำเร็จขึ้นนะในทุกประการ วิทยาพลสิ่งที่ติดขัดผ่านไปได้ ต่อมาเรื่องของการงานในประมาณเดือนกันยาตุลาจะมีปัญหาเลิกยุบย้ายเปลี่ยนเรื่องงาน อีกครั้งหนึ่ง มันไปจุดจบนะ สมมติว่าใครที่เกิดราศีมังกรตอนนี้คิดพิจารณาคุณจะลาออกไม่ลาออกลาออกเลย เสียเวลาเครียดปวดกระบาลลาออกเปลี่ยนแปลงไปเสีย จะได้พ้นจากความอ่อนเพลียในหัวใจ และที่สำคัญมุมอย่างนี้นะ มันจะมีมุมหนึ่งหนึ่งตามมาด้วยนะ ป่วยเจ็บเป็นโรคที่เกี่ยวกับช่องท้องลำไส้ปอดกระเพาะดูแลไป อันตรายอยู่เหมือนกัน แบบนี้ป่วยเจ็บถ้าไม่อนาถาใช้บริการของบริษัทประกันชีวิตประกันสุขภาพโตเกียวมารีน เขามีประกันชีวิตแล้วก็ประกันสุขภาพ ผมดูแล้วถ้าเราจะประกันสุขภาพได้ต้องสมัครประกันชีวิต ประกันชีวิตเขามีเบี้ยแบบถูกๆก็มี ทุนประกันคุ้มครองชีวิต หนึ่งแสน บาท เบี้ยหลักร้อยก็ทำได้แล้ว เบี้ยไม่สูง โตเกียวมารีนนะทำประกันชีวิตเนี่ยเหมือนเราซื้อบ้านนะคือสร้างฐานก่อน แล้วไปประกันสุขภาพต่อจากประกันชีวิต เพราะหลักเกณฑ์ต้องประกันชีวิตก่อนประกันสุขภาพ เบี้ยถูกได้นะ แล้วทุนคุ้มครอง หนึ่งแสน ไปถามโตเกียวมารีนเขาเนี่ย คิว อาร์ code เนี่ยนะหน้าจอเนี่ยติดต่อเข้าไปได้เลย สอง ประกันสุขภาพเนี่ยเขามี Good Health ทำประกันสุขภาพคุ้มครองหลายโรคมีวงเงินคุ้มครองถ้าเกิดวงเงินรักษา ห้าแสน บาทต่อปีเนี่ยอายุ สามสิบถึงสี่สิบ เบี้ยประกันตกปีละ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทเฉลี่ยเดือนละ สองถึงสามพัน บาทแต่มันคุ้มครองเวลาเราป่วยเจ็บอะไรอุบัติเหตุอะไรมันไม่อนาถา ตามนี้เลยดีคุณทำประกันไว้มันจะได้ไม่เงินหายเวลามันป่วยหนักกับโตเกียวมารีนเขาเป็นสปอนเซอร์อุปถัมภ์ในช่วงนี้ ของ คลิปในช่วงครึ่งปีหลังต้องขอขอบคุณ และใครไม่เคยผูกดวงก็ไปที่ Google อากูแล้วก็พิมพ์คำว่าเบอร์ฟันธงของทรัวและไปกรอกวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเพื่อผูกดวงได้รู้ลัคนาหรือใครที่จะเป็นเจ้าภาพพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์ในวาระต่างๆแต่ล่าสุดเนี่ยสิบเจ็ดตุลาเปิดรับแล้วผูกดวงให้ มีแผ่นรูปดวงด้วยจะได้รู้นะติดต่อที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ฟันธง ดอท คอม ด่วนนะจะได้รู้ดวงสักทีเรื่องงานเนี่ยอีลุงตุงนางมากคุณต้องตั้งสติให้ดีรู้แล้วไม่ใช่กลัวรู้แล้วต้องตั้งสติเพื่อวางแผนบริหารจัดการและเข้าใจมันว่าเลิกก็ต้องเลิกยุบก็ต้องยุบ นะแต่ถ้าเกิดคุณถามว่าอาจารย์มันแย่อยู่ตอนนี้จะทำไงเฮ้ยถ้าเลิกได้เลิกก่อนอะไรที่มันหนักๆมันต้องปิดสวิตช์แล้วเปิดใหม่ไฟนะลุกลามต้องดับก่อนแล้วจุดใหม่ตามนี้นะย้ายย้ายได้ย้ายเลิกได้เลิกรอเริ่มต้นใหม่เพราะมันจะเริ่มต้นใหม่เรื่องการงานโดดเด่นหลังวันที่หนึ่งธันวาเท่านั้นเพราะดาวศุกร์เป็นเกษตรในเรือนกรรมะเดี๋ยวดูนะสามพฤศจิกายนเนี่ยดาวการงานจะโคจรเป็นนิดเสื่อมหนักเดี๋ยวดาวศุกร์เดินหน้าถอยหลังตอนนี้คุณจะเครียดเรื่องการงานจากเดือนสิงหาถึงเดือนพฤศจิกายนพอธันวาเริ่มต้นใหม่เปิดศักราชใหม่รุ่งโรจน์เลยเพราะเดือนธันวาคมวันที่หนึ่งศุกร์เสริฐในเรือนกรรมะและพฤหัสบดีเล็งชุบงานดีงานเด่นงานเลิศประสบความสำเร็จฟันธงเรื่องการเงินดาวการเงินคนมังกรเนี่ยดูนะคือราหูต้องมีราหูไว้บูชาประจำตนเพราะเป็นคู่มิตรเฮ้ยคนลืมนะคนมังกรมีเทพประจำตัวคือเทพพระเสาร์ใช่ไหมพระเสาร์น่ะมันชัดเจนแต่มันจะเกื้อกูลด้วยพระราหูไปเป็นคู่มิตรอาทิตย์ย้ายอาจารย์ย้ายอังคารย้ายพุธย้ายเขาไม่ทำนพเคราะห์เขาไม่ทำรับส่งกันใช่ไหมเขาทำเวลาเสาร์ย้ายราหูย้ายพระหัสบดีย้ายแล้วสังเกตนะอาจารย์จัดพิธีพวกนี้มาเป็นเกินสิบห้าปีเนี่ยพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์รับส่งพระเสาร์ คนจำนวนหนึ่งรับส่งพระหัสบดีคนจำนวนหนึ่งรับส่งพระราหูคนมืดฟ้ามัวดินมันคือแสดงพระราหูท่านมีอิทธิฤทธินี่ใช่ไหมให้คุณให้โทษชัดเจนเพราะนั้นคุณเกิดราศีมังกรจะเปิดดวงเรื่องเงินต้องบูชาเหรียญพระราหูลูกนิมิตพระราหูกาลาราหูโบราณหรืออะไรก็ตามทีที่เกี่ยวข้องกับพระราหูอันเนี้ยของดีราคาถูกลูกนิมิตพระราหู เหลือน้อยแล้วนะสองร้อยเก้าสิบเก้าเองหลักร้อยเองสังเกตไหมอาจารย์สร้างวัตถุมงคลเนี่ยไม่แพง พิธีใหญ่มวลสารดีเพราะอาจารย์รู้ไงวัตถุมงคลดีๆที่โบราณน่ะมันแพงหลักแสนหลักล้านประชาชนชาวบ้านทำยังไงคุณมีโอกาสเหรอเหรียญเนี่ยสองร้อยเก้าสิบเก้าเงี้ยสามร้อยเก้าสิบเก้าอาจารย์นึกถึงมหาชน อาจารย์เป็นห่วงคนพูดตรงๆจากใจมันเป็นการสร้างด้วยความรู้สึกด้วยความรักความศรัทธาอยากสร้างบุญอยากสร้างบารมีอยากให้เป็นขวัญกำลังใจอยากให้เป็นนิมิตสุภมงคลสนใจติดต่อที่อะไรดีแอดวิรูปักสภาพคล่องโอกาสความเป็นไปในทางการเงินเนี่ยมันจะชัดเจนตั้งแต่สิบเจ็ดตุลามันดีกว่างานหน่อยงานมันต้องหนึ่งธันวามันอีลุงตุงนางต้องเข้าใจ เรื่องของความรักคนเกิดราศีมังกรเนี่ยนะต้องได้คู่สวย คู่เรียบร้อย คนเกิดราศีมังกรไม่มักจะไม่เจอคู่แรดเออแต่ถ้าเกิดว่าผู้หญิงก็อาจจะได้ผู้ชายที่แบบฉลาดแต่มันเป็นคู่ต้องหน้าเด็กนะกินเด็กนะพวกเนี้ยคุณมังกรคุณต้องหาคู่หน้าเด็กนะอย่าไปกินคนแก่หรือแก่แล้วแต่หน้าเด็กเนี่ยเป็นงี้นะคนมังกรเป็นงี้แล้วที่สำคัญถ้าใครยังโสดลดน้ำรอไป อีกสี่ปี ได้คู่ดีแน่นอนฟันธง แต่ถ้าเกิดมีคู่แล้วประคับประคองกันไปมันจะมียากเลิกยากไอ้มังกรเนี่ยต่อมาในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุบัติเหตุองค์รวมมันไม่มีดาวร้ายสัมผัสสัมพันธ์ถึงแต่มันมีเรื่องของความป่วยเจ็บตามวัยสภาพแล้วก็ที่สำคัญชีวิตมังกรจากนี้ให้มั่นใจมันจะมีมุมที่พลิกไปในทางที่ดีแต่ สองสาม เดือนนี้อีลุงตุงนางต้องอดทน ขอให้กุศลผลบุญ อีทางบุญญาพลังท่านที่ได้ติดตามและศรัทธา อนุโมทนาบุญกุศลที่ ข้าพเจ้าได้สร้าง เกื้อกูลให้กิจทั้งหลายชีวิตนั้นเบิกบานรุ่งเรืองผ่านโพยภัยเปลี่ยนร้ายกายดีเทิน อย่าลืมนะหาราหูและรีบสมัครเข้าร่วมกิจกรรมทำบุญพิธีนพเคราะห์พระปริตรพิชัยสงคราม สิบเจ็ด ตุลาคมนี้รีบติดต่อที่ไลน์ดี แอทฟันธง ดอท คอม จะได้รีบดำเนินการให้นะครับผูกดวงทำอะไรก็ตามที
บอกได้สุดยอดฟันธง